ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ FC นะครับเนาะทุกท่านนะครับผมบ่ว่าพี่พี่ FC เพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับผมสูตร2ตัวเด่นนะครับมัดรวม3นอยนะครับงวดประจำวันที่25เดือน9 2564นะครับผม ครับก็ก่อนสิไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบแนวทางที่บ่หลองจับคู่ให้ก็ลองแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ไปพิจารณานะครับผมก็บ่ต้องตามบ่ลองทุกคู่ก็ได้นะครับเนาะก็เลือกตัวที่ชอบนะครับที่มักนะครับผม หรือว่าพี่ๆ FC ท่านใดนะครับก็บ่มักตามที่จับคู่ให้ก็ลองเอาตัวเด่นนะครับตัวรูดนะครับไปจับคู่เบิ่งนะครับผม ครับก็ มารับชมผลเมื่อวานนะครับเนาะ ผลเมื่อวานนี้บ่ลองให้เด่น5เด่น6นะครับผม ก็ นอยพิเศษนะครับนอยพิเศษออก177กับ91อันนี้รุดไปนะครับในนอยพิเศษนะครับ ส่วนนอยปกติ678กับ95นะครับ5995บ่มีพี่น้องบ่ลองให้บ่สุดนะครับ ก็มาแค่ตัวเด่นนะครับ9กับรุดไปนะครับผมส่วนบนนะครับ678นี่ก็มาแค่ตัวเด่นอีกแล้วครับเพิ่นไปอยู่หน้าพี่น้อง เพิ่นไปอยู่หน้านะครับ67นะครับเนาะ นะครับก็มาแค่ตัวเด่นนะครับ มาแค่ตัวเด่นเนาะส่วนนอย VIP นะครับ855กับ57นะพี่น้อง เสียดายครับ58 56เปิดใน57 55กับบ่ได้เอาครับ PPFC มาแค่ตัวเด่นนะครับผม มาแค่ตัวเด่นนะครับโอ้ยน่าเสียดายนะครับ ตัวเด่นเนาะมาแค่ตัวเด่น กาสรุปแล้วนะครับกาเมื่อวานนี้บ่ลองจับคู่ให้บ่ถึกนะครับเนาะพี่น้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับทั้งที่เพิ่นมาตั้ง2นอยนะครับเนาะนอยปกติแล้วก็นอย VIP เนาะนะครับ กราบขอโทษขออภัยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางในงวดนี้เลยนะครับ สงสัยบ่ลองต้องไป เฮ็ดบุญแล้วนะครับมื้อนี้ นะครับ PPFC นะครับเดี๋ยวบ่ลองอัดคลิปแล้วก็บ่ลองก็สิไป ถวายสังฆทานนะครับมื้อนี้ ไปขอแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมไปขอแนวทางกับไอ้ไข่นะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นฮานอยในวันนี้นะครับ ผมยังชอบ 6 กับ 7 นะครับ 6 กับ 7 สายวิ่งสายลูด ให้ไปที่ 6 นะครับผม เด่น 6 เด่น 7 วิ่งลูดที่ 6 นะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น 7 ก็จะมี 78 75 79 73 แล้วก็ 71 นะครับผม 5 คู่นะครับ เด่น 7 ส่วนเด่น 6 เด่น 6 ก็จะมี 67 61 68 64 แล้วก็ 66 นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นออกเบิ้ล77 กับ 55 แล้วนะครับ เหลือ 66 PPFC ก็ลองเอาไปพิจารณาครับสลับสายเบิ้ลเนาะ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวนะครับ ตัวเด่น 3 ตัวก็จะมี 766 178 แล้วก็ 867 นะครับสำหรับ PPFC นะครับที่ชื่นชอบแนวทาง 3 ตัวนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับผม ถ้าชื่นชอบค่อยตามนะครับ ถ้าบ่มักก็บ่ต้องตามนะครับพี่ๆ เพราะบ่ลองก็ได้มาจากสูตรคำนวณนะครับก็บ่มีทางรู้ได้นะครับ ว่าแนวทางเพิ่นสิออกตัวใดเนาะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม ส่วนตัวเด่นที่ชื่นชอบส่วนตัวนะครับ เด่นที่ชอบส่วนตัววันนี้ ก็จะมี 78 นะครับ 78 78 แล้วก็ 71 นะครับผม ส่วนเด่น 6 วิ่งรูด 6 ชอบ 6 7 6 7 นะครับ 6 7 แล้วก็ 66 นะครับ คิดว่าสายเบิ้ลกับโบแน่นะครับ อาจจะมานะครับเมื่อนี้ ส่วน 3 ตัวก็ ที่ชอบเลยคือนี่ครับ 66 นะครับเนาะ 766 นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนออกไปบ่หลองกับขอแรงใจเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์เนาะกดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่หลองในเด้อครับผมเดี๋ยวมื้อนี้บ่หลองก็จะไปเฮ็ดบุญถวายสังฆทานนะครับเนาะก็ขอพรนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเนาะก็สิ ให้พี่ๆนะขอพรให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมทุกๆแนวทางนะครับบ่ว่าแนวทางหวยรัฐบาลลาวหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลไทยหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับเนาะก็สิขอให้พี่ๆทุกคนมีโชคมีลาภกันนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ